สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ กันหาจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบเอ็ด โรงเรียนจตุรพิมานรัชดาภิเษก วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำต้นไม้ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจตุรพิมานรัชดาภิเษก วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำต้นสะแบงนะคะ ต้นสะแบงเป็นต้นไม้ทางเศรษฐกิจ ต้นสะแบงเป็นต้นไม้ผลัดใบ ยอดแผ่กว้าง เป็นทรงพุ่ม ลำต้นปลายตรงเปลือกหนาสีน้ำตาลอมเทา และเปลือกแตกสะเก็ดหนาๆและเป็นร่องลึกตามแนวของลำต้น เป็นพืชใบเดี่ยว เรียงสลับใบรูปไข่ปลายมน โคนใบกว้าง และหยักเข้าเข้า ผิวใบมีขนสาบสีเทาทั้งสองด้าน เปลือกใบจะหนาและขอบใบจะมีขนสั้นและนุ่ม ดอกสะแบงจะมีสีชมพู ออกรวมกันเป็นช่อๆ ตามซอกใบกลีบเลี้ยง โคนเชื่อมติดกันปลายห้าแฉก ยาวไม่เท่ากันและมีหยักเป็นลอนบริเวณโคนกลีบ กลีบดอกจะมีห้ากลีบ โคนกลีบเกยส้น เวียนเป็นรูปกังหัน ผลแห้งจะมีปีกค่อนข้างกลม มีกลีบทบทับไปมาตามยาว ตัวผลจะมีห้ากลีบ จะออกดอกช่วงเดือนธันวาคมถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ผลจะออกช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม สรรพคุณทางยา ต้นสะแบงจะมีรสฝาดนะคะ จะสามารถนำใบมาต้มผสมน้ำเกลืออมเป็นยาแก้ปวดฟัน ฟันโยก ฟันคลอน ใบและยางจะนำมากินยาตัดลูก เพราะว่ามันมีรสฝาด น้ำน้ำยางสามารถนำมาสมานแผล แก้หนอง ขับอักเสบ รักษาแผลในทางเดินปัสสาวะ แก้ตกขาว และเปลือกของต้นสะแบง จะสามารถนำมาต้มเป็นยาแก้ท้องเสียนะคะ และต้นสะแบงนะคะ ก็ยังมีประโยชน์ทางการจะสามารถนำไปจัดทำเป็นเครื่องจักสานและทำเป็นบ้านเรือน หรือว่านำดอกของมันนะคะที่มีที่แห้งแล้วนะคะนำไปทำเป็นดอกไม้ประดับ ซึ่งจะใช้ได้ถึงอายุถึงหนึ่งปีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอต้นสะแบงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ